กราบสวัสดีเพื่อนพ้องโดบีสปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมนะก็อยู่กับพี่หัวฟูอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กันในโลกของ Roblox นะครับผมซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมหนึ่งมีน้องแนะนำมาบอกว่าพี่ลองเล่นเกม Phasmophobia ให้ดูหน่อยมันเป็นเกมผี ซึ่งบอกเลยว่าเกมผีสำหรับพี่มันชิวๆนะครับ มันไม่สามารถทำอะไรพี่ได้เกมผีพวกนี้มันกระจอกเฮ้ยเข้าใจอะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ถึง 10,000 subscriber กันด้วยนะครับผม ขอบใจหลายเด้อแล้วก็ใครที่อยากให้พี่เล่นเกมอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ได้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเราจะมาหาเล่นกันนะครับเอาละไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยว่าครับเลยไปช่วยเราไปดูกันเลยว่าในเกมมันจะเป็นยังไงนะไป ฮัลโหล โอ้ยแค่เสียงก็เอาเรื่อง ตึกตักตึกตักตึกตัก กด control กด F เปิดแสง scroll เมาส์กลางซูม spacebar jump shift sprint โอเค ว้าว Holy shit อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย นี่คืออะไรอ่ะ คุณลุงโอ้หาทางออกจากประตู ได้ครับ แง้มดูก่อน สวัสดีครับ อุ้ย มีคนยิ้มอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีตัวเองทำอะไรอยู่เหรอ เฮ้ยไม่ต้องยิ้มให้ฉันหรอกกูไปละไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครร้องอะไร เฮ้ยกูไปแล้วไอ้ผีเวนวิ่งแล้วครับจึกตักจึกตัก What the fuck Holy shit สบาย ไปแล้วมาแล้วไปแล้วครับไม่มีวันหันหลังกลับผมจะไม่มีวันหันหลังกลับเด็ดขาดเฮีย ไฟแดง ไฟแดง คือแดงไฟ หุย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยคิดไปเองสวัสดีครับ มีใครอยู่ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยมันบอกให้ไปทางนี้ ลูกสอง ว้ายมันมาแล้วคุณหลอกกูไอ้เหี้ย เชี่ย เว้ย เอ้า กูยังไม่พร้อมมึงก็เอากูเลยเหรอ ว้าว เหี้ย สวัสดีครับ ผมอยากออกไปจากที่นี่ มีใครช่วยผมได้บ้าง อุ้ย เชี่ย ผมอยากออกไปจากที่นี่ครับ มีลูกศรทุกคน อุ้ยไฟแดง ไฟแดงด้วยลูกศรมาทางนี้ ลูกควรไปทางไหนเอ้าไอ้เหี้ยลูกศรเอ้าทางนี้ฮะทางนี้ เฮ้ยกูผ่านแล้ว กูขึ้นไปแล้วไอ้ผีหน้าโง่ <laughs> ไปแล้วโอ้ โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยวันที่ โอ้มืดตื้อไอ้เหี้ยเปิดไฟฉายหน่อยได้ไหมพี่ ไอ้เหี้ยไฟฉายแม่งเสือกเปิดไม่ติดอีก กูอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล อยู่ในท่อน้ำเหรอ เสียงท้องใครร้องวะ นี่กูเปิดไฟฉายแล้วใช่ไหม โอ้โหมืดเดี๋ยวลงวิ่งไปดีกว่า หวังว่าจะไม่มีอะไร อยู่ในท่อ ว้าวทางออกอุ้ย ทางออกแปลกๆเนี่ยไอ้เหี้ย อะไรครับตรงนี้คืออะไรอ่ะ ให้ไปหมุนท่อน้ำหรือเปล่า โอ้ชิต หมุนท่อน้ำกันเหรอ ว่ายน้ำแม่งเลย โอ้ ว้ายตัวอะไร ตัวอะไร มึงคือตัวอะไร ผำรื้อโอ้ยโอ้ยน้องบ่าวผำรื้อมึงตัวอะไรดิผำรื้อเอ้ยกูอยากจะออกไปจากที่นี่เหนื่อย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 วินี่ไง เจอแล้วไอ้เหี้ย กูเจอแล้ว เอาไอ้เหี้ยมึงทำไงเนี่ยไอ้สัตว์ มึงทำไงเนี่ยฮัลโหล แล้วมึงหนวดเหี้ยอะไรกูกลัวด่าไม่ได้ เชี่ย spacebar เหรอจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อน ให้มานี่ให้มานี่มานี่เลยอีผีอีเวน มึงก็เอาดิ เอายังไงอะเฮ้ยมันหมุนยังไงเล่าไอ้เวรเอ้ยกูจะรู้ว่ามึงไม่ได้ไอ้เหี้ย วินี่ไง โอเค เอ้ามันทำไงวะ มึงทำไง ไอ้เหี้ย ถ่ายรูปหน่อยสิ จ้าเอ๋ตัวเองว้ายตัวอะไรเหรอถ่ายรูปหน่อยสิครับยิ้มแฉ่งยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเร็วน่ารักจริงๆเลยตัวอะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ย
Nope.
ปั๊บหมุน เอ้าไอ้เหี้ย หมุนยังไงล่ะโอ้ ไอ้เวนหมุน หมุนอย่างนี้ก็ไม่บอกไอ้เด็กเหี้ย สองอัน ว้ายใจไม่รู้จักจำฉันมีแค่เธอ ฮานาแน่ ทำอะไรเหรอจ๊ะน้องสาว โนเวโนเว ว้าย ไม่เล่นแม่งไรเกมเหี้ย เอาละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากนะครับเกมนี้มันไม่เหมาะเล่นคนเดียวจริงมันต้องเล่นกันประมาณสัก 2-3 คนเล่นกับเบนตี้นะครับเอาไว้เจอกัน EP หน้าถ้าใครอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ไปได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบาย